ครั้นพระเจ้าสุทโธทนะทรงทราบก็ทรงโสมนัส ได้เสด็จมาอัญเชิญพระราชกุมารพร้อมด้วยพระชนนี แวดล้อมด้วยราชบริพารกึกก้องด้วยดุริยางค์ประโคมแห่เสด็จคืนเข้าพระนครกบิลพัสดุ์ โปรดให้จัดพี่เลี้ยงนางนมพร้อมด้วยเครื่องสูงแบบกษัตริย์บำรุงพระกุมาร กับจัดแพทย์หลวงถวายการบริหารพระราชเทวีเป็นอย่างดี ครั้งนั้นมีดาบสองค์หนึ่งมีนามว่ากาลเทวิน แต่มหาชนชอบเรียกว่าอสิตาบส ได้สมาบัติ8มีฤทธิ์มาก เป็นกุลุปกาจารย์ของพระเจ้าสุทโธทนะ ได้ทราบข่าวว่าท้าวเธอได้พระราชโอรส จึงได้เดินทางไปเข้าเฝ้าเยี่ยมเพื่อถวายพระพร พระเจ้าสุทโธทนะทรงดีพระทัยเสด็จออกต้อนรับท่านกาลเทวินดาบส และโปรดให้เชิญพระกุมารออกมาเพื่อถวายนมัสการท่านกาลเทวิน แต่พระบาททั้งสองข้างของพระกุมารกลับขึ้นไปปรากฏบนเศียรเกล้าของท่านกาลเทวินเป็นอัศจรรย์ นี่ก็เป็นอัศจรรย์ครั้งที่3แล้วนะ ดาบสเห็นดังนั้นก็ตกใจ แต่ครั้นพิจารณาดูลักษณะของพระกุมารก็ทราบด้วยปัญญาญาณ มีใจเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะออกมาได้ด้วยปิติโสมนัส ประนมหัตถ์นมัสการถวายอภิวาทลงแทบพระบาทของพระกุมาร และแล้วท่านดาบสกลับได้คิด เกิดโทมนัสจิตร้องไห้ด้วยความเสียใจในวาสนาอาภัพของตน พระเจ้าสุทโธทนะทรงแปลกพระทัย ได้รับสั่งถามถึงเหตุการณ์ดีใจและเสียใจ ท่านอาจารย์ก็ได้ทูลพยากรณ์ว่าที่ดีใจมากก็เพราะเห็นว่าพระกุมารเป็นผู้วิเศษ มีลักษณะพระโพธิสัตว์สมบูรณ์ จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าโดยแท้ จะเป็นโลก คือจะเปิดโลกนี้ให้สว่างกระจ่างแจ้งด้วยแสงแห่งธรรมะ เป็นคุณที่น่ายินดียิ่งนัก แต่เมื่ออาตมารำพึงถึงอายุสังขารของอาตมา ซึ่งก็ชรา เช่นนี้แล้วคงจะอยู่ไปไม่นาน พระกุมารจะได้ตรัสรู้เป็นบรมครูสั่งสอน อยู่ไม่ทันแหละ จึงวิปฏิสารเสียใจ มีอายุไม่ทันได้สดับรับรสพระธรรมเทศนาจึงร้องไห้ ครั้นอสิต ดาบสถวายพระพรแล้วก็ ทูลลากลับไปบ้านน้องสาว นำข่าวนี้ไปบอก นาลกมาณพหลานชาย และกำชับให้พยายามออกบวชตามพระกุมารในกาลเมื่อหน้าโน้นเถิด ครั้นถึงวันเป็น คำรบห้านับตั้งแต่พระกุมารประสูติมา พระเจ้าสุทโธทนะโปรดให้ทำพระราชพิธีสรงสงพระกุมารในสระโบกขรณีก็คือสระบัวนะ เพื่อถวายพระนามตามขัตติยราชประเพณีโปรดให้ตกแต่งพระราชนิเวศให้วิจิตรงามเป็นพิเศษให้ประชุมกษัตริย์พราหมณ์คณบดีและเสนามุขมาตย์ทั้งปวงและโปรดให้เชิญพระโอรสซึ่งประดับด้วยราชปราสาทนาภรณ์งามเพลิดพริ้ง มาสู่มหาสันนิบาต แล้วเชิญพราหมณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในไตรเพท108คนให้เลือกสรรเอาพราหมณ์ผู้ทรงคุณวุฒิ วิทยาประเสริฐกว่าพราหมณ์ทั้งหมดทั้ง8คนให้นั่งเหนืออาสนะอันสูงและให้เชิญพระกุมารมายังที่ประชุมพราหมณ์ทั้ง8นั้นเพื่อพิจารณาลักษณะพยากรณ์